มีกิจกรรมนะคะ เชิญชวนให้เฮ็ดคลิปสั้นค่ะร่วมประกวดสื่อประชาสัมพันธ์ต้านยาเสพติดค่ะ โดยเพิ่นขอเชิญชวนนะคะ นักเรียนนิสิตนักศึกษาและกับประชาชนทั่วไปนะคะ พี่น้องประชาชนทั่วไปและกับผู้ปฏิบัติงาน เกี่ยวกับยาเสพติดทุกภาคส่วนค่ะ ให้ร่วมส่งผลงานในโครงการประกวดสื่อประชาสัมพันธ์ ด้านยาเสพติดนะคะ เป็นประเภทมี 2 ประเภทด้วยค่ะพี่โอ
ครับ
ก็คือเป็นประเภทคลิปสั้นลงผ่านแอปพลิเคชัน
อืม
TikTok ค่ะคุณผู้ชมคะความยาวบ่เกิน 60 วินาทีหรือ 1 นาทีนั่นเองนะคะ โดยที่อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นคลิปวิดีโอค่ะ เป็นความยาวบ่เกิน5นาทีนะเพิ่นได้มีการกำหนดแนวคิดไว้นะคะ
ครับ
ก็คือภายใต้แนวคิดคือ 3 แนวคิดค่ะ แนวคิดแรก เป็นแนวคิดที่ว่าคุณคิดจังใดเกี่ยวกับยาเสพติดผู้ใดสนใจก็เฮ็ดไปนะคะ TikTok ความยาวบ่เกิน 60 วินาที
ครับ
และก็แนวคิดที่ 2 เมื่อเจอคนติดยาต้องทำอย่างไรให้ได้รับการบำบัดรักษา
อา
และแนวคิดที่ 3 ค่ะ หยุดยาเสพติดชีวิตสร้างสรรค์
ครับ
ผู้ใดสนใจก็สามารถส่งคลิปสั้นและก็คลิปวิดีโอเข้าไปร่วมประกวดได้นะคะ โดยเพิ่นบอกว่า 1 แนวคิดต่อ 1 ผลงานค่ะชิงเงินรางวัลมูลค่าหลายกันเลยทีเดียวค่ะ
ครับ
ผู้ใดสนใจที่จะสมัครและก็ส่งผลงานนะคะ สามารถส่งได้ตั้งแต่มื้อนี้ไปจนฮอดวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ
ครับ
สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คุณปวิตราดอกแก้มค่ะ กองบริหารการสาธารณสุขสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะ 025901799 ค่ะ
ครับ
025901799 หรือว่าจะติดต่อไปที่อีเมลค่ะ antidrugclip@gmail.com ค่ะคุณผู้ชม
อืม
antidrugsclip@gmail.com นะคะ เดี๋ยวอีกเทื่อหนึ่ง antidrugsclip@gmail.com นะคะก็สามารถส่งใบสมัครและก็ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ย้ำอีกเทื่อนึงนะคะว่ามีอยู่
นะฮะ
3 แนวคิดเด้อค่ะคุณผู้ชมคะ
ว่าสิเป็นแนวคิดนะฮะคิดอย่างไรเกี่ยวกับยาเสพติดเนาะแนวคิดแรกนะฮะสำหรับแนวคิดที่2ก็คือเมื่อเจอคนติดยาเสพติดต้องเฮ็ดจั่งใดให้ได้รับการรักษาบำบัดนะฮะสำหรับแนวคิดต่อมานั่นก็คือหยุดยาเสพติดชีวิตสร้างสรรค์ครับทั้ง3แนวคิดนี้ก็สามารถที่สิเฮ็ดเป็นคลิป
แนวคิดแรก
TikTok ความยาวบ่เกิน1นาที
ค่ะ
แล้วก็ความยาวบ่เกิน
แล้วก็คลิปวิดีโอความยาวบ่เกิน5
นะฮะ
นาทีกะชวนอยู่ในกลุ่มเนาะน้องๆนักศึกษาหรือพี่น้องประชาชนทั่วไปเฮาเฮ็ดตามแนวคิดชิงเงินรางวัลนะคะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆเรื่องเกี่ยวกับการ
นะฮะแม่นครับ
ต่อ
ป้องกันยาเสพติด
ทั้งป้องกันทั้งต่อต้านและก็เฮ็ดสื่อประชาสัมพันธ์ให้คนอื่นได้รู้ถึง
นะฮะ
ว่ายาเสพติดนี่มันเป็นจั่งใดแน่ ในความคิดของเฮา เฮาก็ทำออกมาตามความคิดที่เฮา
ครับ
คิดว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดนั่นล่ะค่ะ
เพราะว่า TikTok ซุมื้อนี้ก็ต้องยอมรับว่าคนเล่นหลายนะฮะคุณผู้ชมครับ และก็หน่วยงานของภาครัฐเนี่ยพากันเล่นหลากหลายเช่นกัน เฮาอยู่บ้านซื่อๆ เฮาก็นอนเลื่อน TikTok TikTok แบบนี้เนาะน้องแตงเนาะ ก็สามารถที่สิแบบ เอ๊ะ ถ้าเผื่อว่าเล่นแล้วมันสิได้เงินรางวัลนี่ก็ต้องลองส่งมาเนี่ยนะฮะ สำหรับ 3 แนวคิดนั่นเอง อย่างที่โอกับน้องแตงได้บอกไปนะครับ ความยาวไม่เกิน 1 นาที แล้วก็อัดวิดีโอนะครับ ความยาวบ่เกิน 5 นาที
โอ้ ชิงเงินรางวัลมูลค่ารวม 226,000 บาทค่ะ
โอ้โห พี่โอ หลายแฮงนะครับ
โอ้ พร้อมเกียรติบัตรนำเด้ มีฮอดเกียรติบัตรและก็โล่รางวัล
ก็มีโล่รางวัลนำนะครับ